หลังเจอช่วงเวลาที่วิกฤตและหนักหนาที่สุดในอาชีพการเป็นกุนซือนะครับ ตอนนี้อาร์เน่อ สล็อตก็เหมือนได้หายใจได้คล่องคอมากขึ้นครับ กับการที่พาลิเวอร์พูลบุกเอาชนะอินเตอร์มิลานไปได้ 1-0 เดี๋ยวมาพูดคุยกันครับว่าในเกมนี้รายละเอียดแท็กติก ในวันที่ลิเวอร์พูลไม่มีโมฮาเหม็ด ซาลาห์ผลงานเป็นอย่างไร และอาร์เน่อ สล็อตวางแผนแบบไหน เดี๋ยวมาพูดคุยกันครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ พบกับผม hossalonso นะครับในช่อง YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยกันในเรื่องราวของลิเวอร์พูลนะครับ ก็อย่างที่เกริ่นไป มาคุยกันหลังเกมที่เจอกับอินเตอร์มิลานครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา ก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษแบบจัดหนักเลยนะครับ 12 เดือน 12 ครับ ตอนนี้เนี่ยมีตัว oil นะครับ แล้วก็มีตัว gummy ที่จะมาแถมให้เพื่อนๆที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของตัว oil Diip CBD เนี่ย ซึ่งไอตัว oil เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ และใครถ้าสั่งซื้อภายในวันที่ 8 ถึง 12 ธันวาคมนี้นะครับ จะลดราคาเหลือ 2,490 บาท จากราคาปกติ 2,780 บาท และจะมี gummy แถมให้อีก 2 ซองมูลค่า 580 บาทนะครับ บอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ตัว oil เนี่ยขายดีมากๆ ใครที่นอนดึก ดูบอลดึก แล้วเจออะไรเครียดๆมาจากการทำงาน ลองใช้ Diip CBD ตัวนี้นะครับ รับรองว่าคุณจะไม่เครียด แล้วก็จะนอนหลับสนิทได้มากขึ้น ลองไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีเลยครับ ตามช่องทางที่ผมให้ด้านล่างนี้ไว้นะครับ แล้วก็ใครที่สั่งซื้อผ่านช่องทางของผมเนี่ยก็แน่นอนโปรโมชั่นที่ผมนำมาฝากกันนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับ Diip CBD 12 เดือน 12 วันที่ 8 ถึง 12 ธันวาคมนี้นะครับ โอเค มาเข้าสู่เนื้อหาเต็มๆเลยในคลิปวันนี้นะครับลิเวอร์พูลจัดตัวอย่างไรครับ กับวันที่ไม่มีซาลาห์ไม่มีโคดี้ กักโปรวมถึงสำรองก็ไม่มีเฟเดริโก เคียซ่าด้วย การจัดตัวผู้เล่นอลิสันเบเกอร์เหมือนเดิมครับผู้รักษาประตูแบ็กซ้ายวันนี้ใช้แอนดี้โรเบอร์สันนะครับแบ็กขวาโจโกเมสคู่เซนเตอร์ก็เหมือนเดิมอีกเลยครับอิบราฮิมาโกนาเต้จับคู่กับเฟอร์จิลฟันไดครับแต่ทีนี้เนี่ย มีกองกลางถึง 4 คนที่อัดแน่นแล้วก็มี 2 กองหน้า ตามระบบที่มันขึ้นมาตอนแรกก็เหมือน 4-3-3 ใช่ไหมครับ ก็คือมีสวอสไลกราเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์ ยืนเป็น 3 กองกลางขณะที่ตัวรุกด้านขวาเป็นเคอร์ติสโจน อีซัก แล้วก็อูโกเอกิดิเก นี่คือผังตอนแรกที่หลายคนคิดว่ามันเป็นแบบนี้ แต่ปรากฏว่าพอเล่นแล้ว มันไม่ใช่นะครับ จัดอย่างไรล่ะ ระบบกองหน้าคู่ อีซักกับเอกิดิเก้เป็นอย่างไรบ้าง การจัดระบบของอาร์เนอร์สล็อตในนัดนี้ สล็อตเลือกใช้ 4-4-2 นะครับ ไม่ใช่ 4-3-3 อย่างที่ตอนแรกเราคิดกัน โดยวางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยเหมือนเป็นเบอร์ 10 ครับ แล้วก็ ไม่ได้ใช้ฟลอเรนเวียสนะครับในเกมนี้ เวียสเป็นแค่สำรองเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวียสเอง2เกมที่ผ่านมาเขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงกรำศึกหนักถ้าจะให้ออกสตาร์ทอีกลงเล่นแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอีกรับรองว่าร่างกายของเวียสน่าจะยังไม่ไหวครับ โอเคล่ะถึงแม้ว่าคู่กองหน้าอีซักกับเอกิดิเก้ดูเหมือนว่าจะยังไม่ค่อยเข้าขากันเท่าไหร่แต่มันก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราก็พอจะเห็นภาพเหมือนกันเกมนี้เอกิดิเก้ ลงมาต่ำครับเพื่อเล่นระหว่างพื้นที่ระหว่างลายส่วนอีซักก็จะยืนค้ำแนวรับครับเป็นตัวเป้าเลย ขณะเดียวกัน การพักบอลและการพาบอลของเอกิดิเก้เนี่ยดูจะสร้างความ ยากลำบากให้กับอินเตอร์มิลานเหมือนกันนะ อีซักก็พยายามจะมีส่วนร่วมกับเกมครับแต่ในครึ่งแรกเนี่ยอิทธิพล ของอีซักกับเกมลิเวอร์พูลมีไม่มากนักเท่าไหร่ บทบาทในครึ่งหลังมีมากขึ้นครับโดยเฉพาะการไล่ press ซึ่งมีช่วงหนึ่งเนี่ยตัวอีซักเองก็บีบจนลิเวอร์พูลสามารถแย่งบอลจากพื้นที่ของอินเตอร์มิลานได้แต่จังหวะยิงเนี่ยทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ ซึ่งสุดท้ายพอหลังจากจบช่วงเวลานั้นไปอีซักก็ค่อยๆหายไปจากเกมเหมือนกันเกมนี้อีซักได้บอลค่อนข้างน้อยครับจนสุดท้าย อาร์เน่อ สล็อตเขาเปลี่ยนอีซักออกแล้วส่งฟลอเรนเวียสลงไปซึ่งไอการเปลี่ยนเวียส ลงไปแล้วอีซักถอดออกมาเนี่ยมันทำให้หลายคนเสียดายเหมือนกันว่าเฮ้ยอยากเห็นว่าเอกิดิเก้อีซักแล้วก็เวียสเล่นพร้อมกันครับเนื่องจาก เวียสเองก็เป็นตัวปั้นเกมแล้วมีตัวจบสกอร์อย่าง2คนนี้แต่สุดท้ายก็ยังที่จะต้องหาช่วงเวลาให้3คนนี้เล่นด้วยกันต่อไปยังไม่เกิดขึ้นในเกมนี้ กองกลางที่อาร์เน่อ สล็อตปรับใหม่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ น่าสนใจเลยทีเดียวครับ อาร์เน่อ สล็อต อย่างที่บอกไปเขาใช้แมกกานะยืนเป็นตัวบนสุดครับในระบบ 4-4-2 ซึ่งกราเฟนแบร์กกับโจนส์เนี่ยจะคอยคุมจังหวะเกมอยู่ด้านหลังแล้วก็จะมีโซบอสไลน์ที่คอยหุบเข้าในจากพื้นที่ทางฝั่งขวา บทบาทของโซบอสไลน์ก็คือการเพิ่มพลังในเกมรุกและเกมรับตัวเขาสามารถวิ่งทั้งรุกรับได้ลงมาช่วยเกมรับได้ดีแล้วก็ขึ้นเกมรุกทำเกมได้ กองกลางทั้ง4คนเนี่ยหมุนเวียนตำแหน่งได้ดีมากครับเวลาในการครองบอลครับโดยเฉพาะโจนส์ที่โดดเด่นเป็นพิเศษในจังหวะถอยต่ำลงมาเพื่อรับบอล และ พา ขึ้นไปเล่นเกมรุกเพื่อที่จะเดินหน้าทั้งการผ่านบอล หรือว่าการเลี้ยงบอลการจ่ายบอลแบบทะลุช่องหรือว่าการใช้ความคล่องตัวในพื้นที่สุดท้ายโจนส์ทำได้ดีเหมือนกันนะครับในจุดนี้ ตอนที่ไม่มีบอลล่ะเป็นยังไงโซโบสไลก็มักจะถอยลงมาช่วยในแนวรับร่วมกับโจโกเมสเลยครับเนื่องจากวิงแบ็กของอินเตอร์อย่างเฟเดริโก ดิมาโกเนี่ยยืนสูงครับและถ่างออกไปด้านกว้างเพื่อลากแนวรับของลิเวอร์พูลเนี่ยให้ แผ่ออกมา ในสถานการณ์ที่ลิเวอร์พูลกำลังเผชิญอยู่ครับ ความแน่นอนและความแข็งแกร่งคือสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งครับ และโดยรวมแล้วเนี่ยนี่คือฟอร์มที่ลิเวอร์พูลสามารถเอาตัวรอดได้จากเกมที่ ใครหลายคนคิดว่าไม่น่าจะรอดกลับออกมา เนื่องจากอินเตอร์กำลังอยู่ในช่วงที่ร้อนแรงเหลือเกิน และเกมรุกของพวกเขาก็ยิงมากระจาย แต่ลิเวอร์พูลเกมนี้ ทำได้ เหมือนใช้ความเก๋าในการเอาอินเตอร์อยู่ครับ ซึ่งเกมนี้เองลิเวอร์พูลไปเยือนลิเวอร์พูลต้องเน้นเรื่องของเกมรับ แล้วก็ต้องทำอย่างไรก็ได้ให้ทีมเนี่ยไม่เสียประตูก่อน แล้วก็เอาผลเสมออย่างน้อยกลับออกมา แต่สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลได้มากกว่านั้นได้มากกว่า การที่ จะไปแบ่งแต้มกับอินเตอร์มิลาน ซึ่งมันเกิดขึ้นได้เพราะอะไร เพราะว่า อินเตอร์มิลานเนี่ยพอเล่นกับลิเวอร์พูลชุดนี้ แดนกลางที่มีทั้งโจนส์แม็กกาโซโบกราเฟนแบก ตรงกลางเสียเปรียบครับ เมื่อคุณเสียเปรียบตรงจุดยุทธศาสตร์แล้ว เกมของคุณมันจะเป็นรอง และลิเวอร์พูลก็ใช้จุดนี้ได้เนื่องจากมีกำลังพลมากกว่าตรงแดนกลางของสนาม ถ้าถามว่าชัยชนะนัดนี้เนี่ยมันส่งผลอย่างไรต่ออาร์เน่อ สล็อตครับ อย่างที่ทุกคนทราบดีกันครับว่าหลังจบเกมเจอกับลีดส์ยูไนเต็ด อาร์เน่อ สล็อตเจอมรสุมจากการให้สัมภาษณ์ของโมฮาเหม็ด ซาลาห์ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าอนาคตของอาร์เน่อ สล็อตเองก็ไม่ได้แน่นอนเหมือนกัน ตัวเขาก็ยังอยู่ในช่วงประมาณว่าทดลอง จะใช้คำว่าทดลองก็ได้นะ หลังจากที่ 3 เกมที่เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดซันเดอร์แลนด์แล้วก็ลีดส์ยูไนเต็ดเหมือนเป็น 3 เกมที่จะให้อาร์เน่อ สล็อตเนี่ยพิสูจน์ฝีมือ แต่จากที่หวัง 9 คะแนนลิเวอร์พูลได้เพียงแค่ 5 คะแนนเท่านั้นหายไป 4 แต้ม แต่โอเคละไม่เป็นไรไม่ถึงกับแพ้ แต่มาเกมนี้ล่ะ ลิเวอร์พูลเอาตัวรอดได้ชนะได้เท่ากับว่า 4 เกมที่ผ่านมาลิเวอร์พูลไม่แพ้เลยนะครับ ชนะเวสต์แฮมชนะอินเตอร์ แล้วก็ เสมอ ซันเดอร์แลนด์กับลีดส์ยูไนเต็ด 4 เกมนี้ ไปเยือนทั้งเวสต์แฮมเยือนลีดส์เยือนอินเตอร์และในบ้านนัดเดียวคือซันเดอร์แลนด์และลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะเกมเยือนได้ 2 เกมเลยครับ นี่คือจุดที่ อาร์เน่อ สล็อตพยายามจะ ทำให้มันดีขึ้น ถึงแม้จะไม่ชนะในเกมลีดส์กับทางซันเดอร์แลนด์ก็ตาม แต่มาเกมนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นชัยชนะที่สำคัญที่สุดเกมหนึ่งของอาร์เน่อ สล็อตเลย ถ้าจากพิจารณา หลายๆสิ่งที่ผ่านมา ความกดดันเอ่ยหรืออะไรก็ตาม ก่อนหน้านี้อาร์เน่อ สล็อตก็กดดันอยู่แล้ว แล้วยิ่งเจอเรื่องของซาร่าอีก นี่กลายเป็นว่านี่คือเกมที่ อาร์เน่อ สล็อตกดดัน หนักเข้าไปอีก เพราะว่าเขาเองก็ตัดสินใจที่จะไม่พา โมฮาเหม็ด ซาลาห์บินมาที่มิลานเพื่อเล่นเกมเจอกับอินเตอร์ ไหนจะไม่มีโคดี้คักโป ไม่มีเฟเดริโกเคียซ่า และยัง drop ฟลอเรียนเวิร์ตซ์อีก แต่สุดท้ายแล้วการวางหมากของอาร์เน่อ สล็อต เขาทำได้ดีครับทำได้ดีตั้งแต่ก่อนแข่งแล้วในการรับมือสื่อ กับการที่โดนสื่อจี้ประเด็นถามถึงซาลาห์แต่เขาสามารถเอาตัวรอดในการให้สัมภาษณ์ แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันเป็นบวก และยังมีอลิสซงเบเกอร์ที่นั่งสัมภาษณ์ข้างๆกัน ก็คอยพูดให้ว่าเฮ้ยทุกๆคนเนี่ยยังหนุนหลังอาร์เน่อ สล็อตนะ แล้วก็เรื่องนี้นี่มันเป็นเรื่องของ ต้องคุยกัน ใน อลิสซงเนี่ยบอกว่าถ้าในฐานะเพื่อนร่วมทีมหรือเพื่อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาอยากให้มันดีแต่ในฐานะทีมเนี่ยเขาก็อยากให้มันดีเหมือนกันเท่ากับว่าเขาก็อยากให้ดีทั้งสองฝ่าย เขาไม่ได้เลือกข้างเลยสำหรับอลิสซงเบเกอร์ นั่นคือการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมแล้วพอมาในระหว่างเกม มันเป็นเกมที่ลิเวอร์พูล ถึง จะว่ากันตามตรงอ่ะมันก็ยังยากที่จะหาชัยชนะนะสำหรับการเล่นแต่อย่างน้อยเนี่ยมันมีความรัดกุม มี ความ แข็งแกร่งตรงแดนกลางมากขึ้นก็ถ้ายากที่จะชนะแต่ก็ยากที่จะแพ้เหมือนกันอันนี้ต้องบอกตามตรง ถ้าจะหาจุดลิเวอร์พูลชนะมันก็ยังหาไม่เจอจนกระทั่งเนี่ยได้จุดโทษในช่วงท้ายซึ่งเป็นจังหวะที่ ก็แปลกๆเหมือนกัน หรือว่าก่อนหน้านั้นในช่วงครึ่งแรกลิเวอร์พูลก็ควรจะได้ประตูจากลูกเตะมุมแต่ไม่ได้เดี๋ยวเขามาพูดกันคุยกันว่าไอ้สองจังหวะนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันมีมุมมองอย่างไร อาร์เน่อ สล็อตเกมนี้เนี่ยเขา ระมัดระวังมากๆเลยกับการใช้แท็กติก การใช้ระบบ 4-4-2 Diamond เนี่ยทำให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ยากจะ ถูกเอาชนะได้มากขึ้นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเน้นการคุมพื้นที่ตรงกลางสนามซึ่งสิ่งนี้เองทำให้ลิเวอร์พูลควบคุมเกมได้เป็นส่วนใหญ่และทำให้อินเตอร์มิลานเนี่ยมีโอกาสจะแจ้งไม่กี่ครั้งเท่านั้นถ้าดูจากสถิตินะครับ สถิติเนี่ยมันออกมาว่าลิเวอร์พูลเนี่ย มีค่า XG 1.5 เลยนะครับส่วนอินเตอร์มีแค่ 0.5 ลิเวอร์พูลยิงไป 12 ครั้งเข้ากรอบ 5 อินเตอร์ ยิงไป 9 ครั้งเข้ากรอบ 2 โอเคล่ะ ครองบอล 50-50 เท่ากันแต่โอกาสในการทำสกอร์อะไรเนี่ยลิเวอร์พูลดีกว่านะครับ นี่คือ ข้อดี ในเกมนี้คือแดนกลาง 4 คนเล่นด้วยกัน แบบดีมากๆแล้วมาจุดในเรื่องของการไม่ได้ประตูเดียว โกนาเต้ยิงเข้าไปครับแต่สุดท้ายกรรมการใช้เวลานานเอามากๆที่จะตัดสินว่าลูกนี้ไม่ได้ประตู คือต้องบอกก่อนว่าในพรีเมียร์ลีกกับในฟุตบอลยุโรป การตัดสินมันค่อนข้างจะแตกต่างกัน แล้วก็พูดถึงเรื่องลูก set piece ดีกว่าลูก set piece เนี่ยเดี๋ยวเข้ามาพูดถึงเรื่องของการตัดสินกรรมการ ลูก set piece รู้สึกแปลกเหมือนกันไหมครับว่าเฮ้ยทำไมพรีเมียร์ลีกกว่าจะได้ประตู set piece มันยากเย็นเหลือเกินแต่ในเวทียุโรป มันเกิดขึ้นบ่อย คือถ้าไม่นับลูกนี้เนี่ยลิเวอร์พูลยิง แอตเลติโกมาดริดได้จากลูกเตะมุม รวมถึงแฟรงก์เฟิร์ตด้วยนะ2ลูกเลย แล้วก็มีลูกฟรีคิกที่ยิงใส่ เรอัลมาดริดอีก แต่พอในพรีเมียร์ลีกล่ะ มันแทบจะหาโอกาสแบบนี้ไม่ได้เลย ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันแต่สิ่งที่ลิเวอร์พูลไม่ได้ประตูในเกมนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันเกิดการแฮนด์บอลของอูโกเอกิติเก้ หลังจากเตะมุมพลาดไป2ครั้งนะครับโซบอสไลก็ มาเตะอีกครั้งหนึ่งในนาทีที่32ประมาณนี้แหละ โยนไปลึกครับแล้วก็เฟอร์จิฟันไดกับเอกิติเก้ต่างพยายามจะขึ้นมาหม่ง บอลเนี่ยไปกระโดนดอนแขนของอูโกเอกิติเก้แล้วลอยไปเข้าทางโกนเต้ที่ฉกเข้ามา อินเตอร์ตอนนั้นเห็นดิมาโก้มั้งอยู่ใกล้ๆมาท้วงเลยครับว่าลูกนี้แฮนด์บอล แล้ว VAR ก็เข้ามาตรวจสอบแล้วภาพช้าก็แสดงให้เห็นว่าฟันไดเนี่ยเป็นฝ่ายโหม่งโดนบอลก่อนแล้วบอลพุ่งจากศีรษะของเขาไปโดนแขนของเอกิติเก้ ตามกฎเลยนะครับก็บอกว่าหากบอลเนี่ย ถูกมันมาจากเพื่อนร่วมทีมแล้วมาโดนมือ โดยที่แขนของคุณเนี่ยไม่ได้ตั้งใจและแม้แขนจะเหยียดออกก็ตามลูกนี้ยังได้ประตูเว้นแต่ว่ามันจะเป็นการแฮนด์บอลแบบตั้งใจ แต่ทีนี้มันไม่ตั้งใจครับ สำหรับจังหวะนี้เนี่ยมันแทบเป็นไม่ได้เลยว่าเอกิติเก้จะหลบลูกโหม่งของฟานไดได้เพราะมันอยู่ใกล้มากคุณไม่มีทางรู้อย่างแน่ชัดว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ อีกทั้งการที่บอลโดนแขนนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนทิศทางไปเข้าทางของโกนาเต้โดยตรงและการที่ยูฟ่ามีมาตรฐานในการ จับลูกแฮนด์บอลแบบนี้เนี่ยมันเข้มข้น กว่า ในจังหวะที่นำไปสู่ประตูเนี่ยมันก็ทำให้ประตูนี้ถูกยกเลิกแบบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คือยูฟ่าหรือกฎของยูฟ่าผู้ตัดสินเฟลิกซ์สวเยอร์ก็คงมองนะว่าเอ้ยมันโดนแขนของเอกิติเก้นะแต่จะทำยังไงล่ะในเมื่อ จังหวะนั้นมันก็ เป็นเจียนตัวมันประชิดตัวแทบประชิดแล้วอ่ะ นั่นคือการที่ลิเวอร์พูลไม่ได้จุดโทษ เอ้ยไม่ได้จุดไม่ใช่ไม่ได้จุดโทษไม่ได้ประตู ส่วนท้ายเกม ที่ได้จุดโทษการส่งฟลอเรนเวียสลงมา ทำให้ลิเวอร์พูลได้จุดโทษแต่ จะว่ามันเป็นจุดโทษแบบ soft penalty ไหมจะแบบนั้นก็ได้นะ คือมันก็แปลกแตกต่างเลยอ่ะ เหมือนว่าในเมื่อครึ่งแรกลิเวอร์พูลไม่ได้ประโยชน์มาคราวนี้ลิเวอร์พูลได้ประโยชน์บ้างมันเกิดจังหวะที่อูโกเอกิติเก้เนี่ยเขาพยายามชิปบอลไปให้ ฟลอเรนเวียสแล้วเวียสเนี่ยถูกตามประกบโดยอเลสซานโดร บัสโตนี กำลังแย่งบอลกันบอลลอยกลางอากาศอยู่ แล้ว บัสโตนีเนี่ย ก็หม่งบอลลงพื้นขณะที่เวียสพยายามจะไปเก็บบอลจังหวะ2แต่มีการดึงเสื้อกันเล็กน้อยแล้วเวียสก็ล้มลงไปผู้ตัดสินเป่าฟาวล์ในเขตโทษทันทีเลยนะทั้งที่มันเป็นฟาวล์ที่มันแบบมัน soft มากมันเบามากๆแล้วหลังจากการตรวจสอบกับ VAR นะครับ ผู้ตัดสินก็ชี้ให้เป็นจุดโทษทันทีและมอบโอกาสทองให้ลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าชัยชนะได้ในเกมนี้ และใน การที่ไม่มีโมฮาเหม็ด ซาลาห์ ความรับผิดชอบในการยิงจุดโทษก็คือโดมินิก โซบอสไลรับหน้าที่ยิงแล้วก็เข้าไป เขายิงแบบมั่นใจมากแล้วก็ แสดงอาการดีใจออกมาแล้วถามว่าจุดโทษนี้สมควรได้หรือเปล่าถ้าถามผมนะ ไม่ได้ เพื่อนๆคิดเหมือนกันไหม เอาจริงๆนะ ไม่ได้แต่ ถามว่าเป็นคุณคุณจะสนใจไหมล่ะ ไม่สนใจอะในเมื่อมันได้มาแล้วมันก็ไม่ได้แต่ถ้าถามผมว่าสมควรได้ไหม ไม่สมควร ในลูกนี้ อ่ะอันนี้ผู้ว่าตามตรงแหละ มันไม่สมควร อ่ะนี่คือเรื่องรายละเอียดเกมในวันนี้นะครับวันนี้ก็อัดคลิปมาตั้งแต่เช้าเลย ตีเนี่ยตอนนี้อัดตอน 6 โมงเช้าเดี๋ยวจะปล่อยทันที พูดถึงชัยชนะเกมนี้ มันทำให้เก้าอี้ของอาร์เน่อ สล็อตมันดีขึ้นหรือเปล่าผมมองว่ายังนะครับ คือก่อนเกมอ่ะเกมนี้มันมีแรงกดดันอย่างมากๆเลยเกี่ยวกับอนาคตทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวโมฮาเหม็ด ซาลาห์ แต่พอวันไม่มีซาลาห์แล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่า4เกมที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลไม่แพ้เลยนะครับ ชนะ2เสมอ2แล้วอาร์เน่อ สล็อตก็ พอจะทำให้ลิเวอร์พูลเริ่มที่จะ หาตัวเองเจอ แล้วเหมือนกันก็คือ1เลยคุณต้องครองบอลให้ได้คุณต้องกลับไปสู่จุดที่เคยทำก็คือการเน้นการครองบอล ลิเวอร์พูลเกมนี้ มีวินัยในเกมรับครับแล้วมีความมุ่งมั่นแล้วก็แสดงให้ถึง หัวจิตหัวใจที่มันอยากที่จะต่อสู้ แล้วก็ทำได้จากชัยชนะเกมนี้3แต้มในวันนี้นะครับทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปก็มีมากขึ้นครับตอนนี้กระโดดขึ้นไปอยู่อันดับ8ซึ่งเป็นพื้นที่เข้าสู่รอบสุดท้ายรอบน็อกเอาท์แบบอัตโนมัติแต่ก็ยังมีทีมอื่นๆที่ตามมาจะลงเตะกันในคืนนี้นะครับวันพุธ แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ย พื้นที่อันดับที่24ซึ่งเป็นโซนเพลย์ออฟลิเวอร์พูลตอนนี้ห่างอยู่12 คะแนนกับเกมที่เหลืออีก2นัด แต่ทีมที่อยู่อันดับ24อย่างปาฟอสจะมีคิวลงเตะในคืนนี้ไงแล้วก็มีหลายทีมด้วยอย่างนาโปลียูเวนตุสคาราบักไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น เกมหน้าถ้าชนะได้ผมว่าการันตีในเรื่องของพื้นที่ ติด1ใน24อย่างน้อยไม่ตกรอบ แต่ถ้าชนะอีก2เกมนะผมว่าผ่านเข้าสู่รอบ เพลย์ รอบ16ทีมสุดท้ายแบบอัตโนมัติได้เลยนะครับ นั่นคือเรื่องราวของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แล้วปิดท้ายที่ข่าวของชาบี้อลอนโซ่กันดีกว่า มันมีรายงานมาแล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์ด้วยครับอลอนโซ่เขาบอกว่าเอ้ยงานที่ลิเวอร์พูลเนี่ย มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะในอนาคต คืออลอนโซ่เนี่ยเขาก็ยอมรับว่า ตอนนี้เขาก็อยู่ในสถานะกับเรอัลมาดริดแหละแต่เขาก็ถูกถามถึงว่าจะกลับไป ทำงานที่อังกฤษหรือเปล่าจะพิจารณากลับไปที่อังกฤษหรือเปล่าเขาบอกว่าแน่นอนอยู่แล้วครับ ตัวเขาเนี่ยมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรอังกฤษโดยเฉพาะสโมสรเก่าของเขาอย่างลิเวอร์พูล แต่ในตอนนี้เนี่ย ที่นี่คือที่ของผมก็นั่นหมายถึงว่าเรอัลมาดริดนี่คือที่ที่ผมอยากอยู่แต่อนาคต คุณไม่มีทางรู้ได้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ชาบี้อลอนโซบอกนะครับ อลอนโซ่ถ้าใครจำไม่ได้เขาลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลตลอด 5 ฤดูกาลย้ายมาเมื่อปี 2004 ถึงปี 2009 ในยุคของราฟาเอลเบนิเตสลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไป 210 นัด แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งกุญแจสำคัญที่พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกได้ในปี 2005 ที่อิสตันบูลรวมถึง FA คัพในปีต่อมานั่นคือปี 2006 นะครับ นอกจากนี้นะครับอลอนโซ่ยังถูกถามเกี่ยวกับคำให้สัมภาษณ์ของซาลาห์นะครับโดยผู้สื่อข่าวเนี่ยได้เปรียบเทียบสถานการณ์ของแข้งอียิปต์กับวินิซิอุสจูเนียร์ ซึ่งมีรายงานว่าเจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเรอัลมาดริดเพราะความสัมพันธ์กับอลอนโซ่ยังค่อนข้างจะตึงเครียดอลอนโซ่บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นการตัดสินใจของลิเวอร์พูลครับ แน่นอนว่าเราเองก็คงไม่รู้รายละเอียดมากมายของสิ่งที่เกิดขึ้นหรอกและผมก็ไม่ควรพูดอะไรเกี่ยวกับมันเลยด้วยซ้ำครับนั่นคือสิ่งที่ ชาบิอลอนโซ่เขาได้บอกไว้นะครับเอามาฝากกันโอเคในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับก็ทุกคนขอให้ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับในวันหยุดวันนี้วันรัฐธรรมนูญก็หลายคนก็ไปเที่ยวก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับส่วนใครที่อยากพักผ่อนหรืออยากอะไรเนี่ย วันนี้คงซื้อไม่ทันแล้วแต่ไว้วันหน้าในช่วงปีใหม่หรือช่วงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถสั่งซื้อ Diip CBD ไปได้นะไปลองใช้ดูครับและตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ 12 12 นะครับ ตัว oil นี่ดีมากครับขายดีสุดๆนะครับซื้อ oil แล้ว ยังแถม gummy อีก2ซองมูลค่า580 บาทและซื้อ oil ก็ยังมีราคาส่วนลดอีกจาก 2,780 บาทเหลือ 2,490 บาทลองไปใช้ดูนะครับแล้วสามารถไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีเลยครับตามช่องทางที่ผมให้ด้านล่างนี้ไว้นะครับโอเคในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณที่การติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไร เดี๋ยวรอชมนะครับผม hossalonso ไปแล้วครับขอบคุณมาก และอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ